สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับที่ดินสวยนครนายก by แต้วค่ะ คลิปนี้นะคะ แต้วจะพามาชมบ้านเดี่ยวบนเนื้อที่ สองร้อย ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกค่ะ บ้านเดี่ยวหลังนี้จะเป็นลักษณะบ้านแฝดนะคะ อยู่ห่างกับอบต.ศรีกะอางแค่ประมาณ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ เข้าจากถนนเส้นหลักนะคะ ถนนลาดยางเป็นคอนกรีตเข้ามาประมาณ หนึ่งร้อย เมตรค่ะตรงนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ บ้านเลขที่นี้นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หมู่ ห้า ตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกค่ะ เราเข้ามาบริเวณในบ้านนะคะ เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะปลูกผลไม้หลายชนิดเลยนะคะ หลักๆก็จะเป็นมะม่วง มีมะม่วง มีมะยงชิดค่ะ ฝั่งทางด้านขวามือก็จะเป็นโรงจอดรถ สามารถจอดได้สองคันค่ะ มีรั้วรอบขอบชิดค่ะ ท่านเจ้าของทำรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ประตูหน้าบ้านก็จะเป็นประตูเหล็กแบบนี้ค่ะ ถ้าเรายืนเข้าหาบ้านนะคะ หันหน้าไปหาหน้าบ้าน หันหลังให้กับประตูรั้วนะคะ ทางซ้ายมือของเราก็จะเป็นห้องเก็บของค่ะ ทางด้านขวาก็จะเป็นโรงจอดรถค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บของกันก่อนนะคะ บริเวณห้องเก็บของนะคะ พี่เจ้าของก็เก็บอุปกรณ์เครื่องมือ อุปกรณ์ทำสวนไว้ค่ะ อุปกรณ์ทำครัว พี่เจ้าของก็จะเก็บไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ฝั่งตรงข้ามห้องเก็บของนะคะ ก็จะเป็นโซนจุดบริเวณนั่งเล่นได้ค่ะ พี่เจ้าของตั้งม้าหินไว้หนึ่งชุดนะคะ สำหรับนั่งเล่นค่ะ บริเวณพื้นที่หน้าบ้านร่มรื่นค่ะ เพราะว่าพี่เจ้าของได้ปลูกมะม่วงไว้หลายต้นเลยนะคะ แล้วก็โตให้ผลผลิตมากด้วยนะคะ ทางฝั่งขวาที่เราเดินเข้ามาจากหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะมีประตูที่สามารถเปิดออกไปด้านนอกได้ค่ะ ซึ่งพื้นที่ด้านนอกนะคะ เป็นพื้นที่งอก แต่ว่าก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนของบ้านนะคะ เราสามารถปลูกต้นไม้ ปลูกผลไม้ พืชผักสวนครัวได้ค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าพี่เขาปลูกอะไรไว้บ้างนะคะ หลักๆก็จะปลูกเป็นพืชผักสวนครัวพวกข่าตะไคร้มะนาวค่ะ แล้วก็มีมะยงชิด มีมะม่วงด้วยนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามีถนนสามารถที่จะเอ่อเข้าออกตรงนั้นได้นะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านที่เข้าออกเส้นทางนี้ ซึ่งตรงถนนนะคะก็เป็นที่ของพี่เขาในส่วนของบริเวณที่งอก แต่ว่าพี่เขาได้ยกให้กับชาวบ้านเพื่อที่จะใช้สัญจรตรงบริเวณนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นของพี่เขาในส่วนของที่งอก แต่ว่าใน สองร้อย ตารางวาของเราไม่ขาดนะคะ พี่เขาล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วตามโฉนดคือ สองร้อย ตารางวาค่ะ ซึ่งในส่วนของที่งอกนี้นะคะ ถ้าทางการต้องการขึ้นมาเราสามารถยกให้ได้เลยนะคะ จะไม่กินเนื้อที่ สองร้อย ตารางวาของเราค่ะ ไปค่ะ เราไปดูบริเวณด้านในของตัวบ้านกันนะคะ เดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ บ้านจะมีสองหลังด้วยกัน จะเป็นลักษณะบ้านแฝดนะคะ แล้วก็บ้านของพี่เขานะคะ ฝาผนังของบ้านนะคะ พี่เจ้าของได้ปูกระเบื้อง ติดกระเบื้องไว้ล้อมรอบเลยนะคะ ทั้งสองหลังเลย พี่เขาบอกว่าไม่อยากทาสี ไม่อยากให้สีซีดค่ะ ก็เลยปูกระเบื้องฝาผนังหมดทั้งสองหลังเลยนะคะ ไปเลยค่ะ เราไปชมบริเวณด้านในกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านหลังแรกค่ะ ซึ่งหน้าบ้านหลังแรกข้างๆบ้านพี่เจ้าของก็ตั้งม้าหินไว้หนึ่งชุดสำหรับนั่งเล่นได้นะคะ ไปเลยค่ะ ขึ้นไปบนบ้านกันเลยค่ะ ก่อนเข้าไปดูบริเวณในบ้านนะคะ แต้วขอแพนกล้องให้ดูบริเวณด้านหน้าของบ้านอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งอย่างที่แต้วบอกว่าด้านหน้าของบ้านร่มรื่นเย็นสบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีต้นมะม่วงที่ต้นโตแล้วหลายต้นนะคะ ให้ร่มเงาเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เราไปชมบริเวณด้านในของบ้านหลังที่หนึ่งกันนะคะ ซึ่งเข้ามาด้านในตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงกว้างๆนะคะ หนึ่งห้องนะคะ บ้านหลังนี้จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ หลังนี้จะเป็นหลังที่หนึ่งนะคะ ทางด้านขวามือก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ซ้ายมือที่แต้วเดินไปนะคะ ก็จะเป็นห้องครัว แล้วก็ห้องเก็บของค่ะ เราไปดูบ้านหลังที่สองกันนะคะ ซึ่งบ้านทั้งสองหลังนี้นะคะ เชื่อมต่อติดกัน แต่ว่าแต้วพาเข้าด้านหน้านะคะ ซึ่งบ้านหลังที่สองตรงนี้นะคะ ก็เข้าไปก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆนะคะ หนึ่งห้องใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีห้องนอนหนึ่งห้อง ห้องน้ำหนึ่งห้อง สามารถเดินทะลุไปบ้านหลังที่หนึ่งกันได้ค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าห้องนะคะ แต้วก็ให้ดูด้านหน้านิดนึง ทางด้านฝั่งของบ้านหลังที่สองนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะมีบ่อน้ำซึ่งลึกนะคะ ประมาณ ห้าหก เมตรค่ะ ตรงนี้เราสามารถมีน้ำใช้ตลอดเลย ไม่ต้องห่วงว่าเราจะไม่มีน้ำใช้นะคะ ตรงนี้บริเวณด้านหน้าของบ้านหลังที่สองนะคะ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ร่วมด้วยนะคะ ไม่เหงาแล้วก็ไม่เปี่ยวนะคะ ด้านหลังแล้วก็มีเพื่อนบ้าน ก่อนถึงบ้านนี้นะคะ ที่เข้ามาจากถนนหลัก เป็นถนนคอนกรีตก็มีเพื่อนบ้านหลายหลังเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เราไปชมบริเวณด้านในกันเลยนะคะ เปิดประตูเข้ามาของบ้านหลังที่สองนะคะ ก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆหนึ่งห้องนะคะ มีห้องน้ำ แล้วก็อีกห้องนึงพี่เจ้าของทำเป็นห้องพระไว้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าที่ฝาผนังของบ้านนะคะ พี่เจ้าของปูพื้น ปูกระเบื้องเต็มหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ด้านล่างจนถึงสุดฝ้าเพดานเลย ซึ่งทั้งสองหลังพี่เขาปูกระเบื้องฝาผนังของบ้านทั้งสองหลังเลยนะคะบ้านหลังนี้จะมีแอร์สองตัว พี่เจ้าของยกให้หมดเลยนะคะ ตรงฝั่งทางด้านนี้จะเป็นประตูที่เราสามารถเปิดทะลุไปบ้านหลังที่หนึ่งได้ค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ มีอายุประมาณ สิบเจ็ด ปีค่ะ บ้านหลังนี้อยู่ใกล้อบต.ศรีกะอางมากๆเลยนะคะ ห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกประมาณ สิบเก้า กิโลเท่านั้นนะคะ ห่างเขื่อนขุนด่านประมาณ สามสิบ กว่าโล ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนัดชมพื้นที่นัดชมบ้านกับแต้วได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด ค่ะ บ้านแฝดสองหลังบนเนื้อที่ สองร้อย ตารางวา แล้วก็มีที่งอกด้านข้างอีกนะคะ ท่านเจ้าของขายในราคา สองล้านเจ็ดแสนบาท ราคานี้พร้อมออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างค่ะ พี่เจ้าของบอกว่าราคายังต่อรองได้อีกนะคะ ตรงนี้คือตรงบริเวณด้านหลังของบ้านนะคะ ก็มีโอ่งเก็บน้ำค่ะ ไว้ใช้สำรองได้ แล้วก็มีเครื่องกรองน้ำ ซึ่งพี่เจ้าของบอกว่ายกให้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนัดชมบ้านหลังนี้กับแต้วได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด ค่ะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะ พี่เจ้าของต้องการขายบ้านนี้จริงๆ ลูกค้าสนใจนัดชมและก็ต่อรองราคากับพี่เจ้าของได้เลย เพราะว่าพี่เขาต้องการย้ายไปอยู่ใกล้ๆลูกแล้วนะคะ ที่สำคัญเพื่อสุขภาพของตัวเอง จะไปอยู่ใกล้ๆลูก ใกล้กับคุณหมอที่รักษาประจำอยู่ค่ะ พื้นที่แปลงของบ้านสวนหลังนี้นะคะ ตามโฉนดจะมีพื้นที่ สองร้อย ตารางวาค่ะ แล้วก็ยังมีที่งอกด้านข้างอีกประมาณ ห้าสิบ ตารางวา ซึ่งที่งอกนะคะ เราสามารถปลูกพืชผักสวนครัวปลูกผลไม้ได้ค่ะ ที่งอกตรงนี้จะไม่รวมกันนะคะ กับพื้นที่ของเราที่อยู่ในโฉนด สองร้อย ตารางวาค่ะพื้นที่แปลงจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ด้านหน้านะคะ กว้างติดถนนคอนกรีต สาธารณะนะคะ เป็นถนนสาธารณะกว้างประมาณ สามสิบแปด เมตรค่ะ ลึกฝั่งทางด้านซ้าย ยี่สิบสอง เมตร ฝั่งทางด้านขวา ยี่สิบ เมตรค่ะ แล้วก็ด้านหลังจะกว้างประมาณ ยี่สิบเจ็ด เมตรค่ะ ท้ายคลิปนี้นะคะ แต้วฝากแปลงบ้านสวนหลังนี้ไว้ด้วยนะคะ บนเนื้อที่ สองร้อย ตารางวา ราคาขายพี่เจ้าของขายในราคา สองล้านเจ็ดแสนบาทค่ะ ราคานี้พร้อมออกทุกค่าใช้จ่าย แล้วก็ราคานี้สนใจจริงยังต่อรองได้อีกนะคะ พี่ต้องการขายมากๆ เพราะว่าลูกๆอยากให้ไปอยู่ใกล้ๆแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญจะได้ใกล้คุณหมอประจำตัวของพี่เขาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แต้วไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แต้วฝากกดติดตามช่องของแต้วด้วยนะคะ Taew Colorful ที่ดินสวยนครนายก by แต้วค่ะ เดี๋ยวจะมีบ้านแล้วก็ที่ดินของจังหวัดนครนายกมาให้ชมเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้แต้วไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ